สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวอสกหทั้งหลาย สวัสดีทุกคนเลยค่ะ แล้วก็ขอบคุณเช่นเคยนะคะที่เข้ามาติดตามรับฟังข่าวสารของอสกหอยู่เสมอ สำหรับวันนี้นะคะขออนุญาตที่จะมาอัปเดตความคืบหน้าการออกมาแสดงความคิดเห็น การออกมาบอกความในใจของทิดอ้นหรือเปล่า อยากให้เพื่อนๆช่วยกันวิเคราะห์ในครั้งนี้ ว่าการที่คุณอ้นพยายามที่จะสื่อสารแบบนี้กำลังจะบอกอะไรประชาชนคนไทย กำลังจะบอกว่าข่าวลือต่างๆที่มันออกมาที่เกี่ยวข้องกับทางวังเกี่ยวข้องกับทางทูลกระหม่อมพ่อ หรือว่าชีวิตของวิวัชรวงศ์ทั้งหลายแล้ว ล้วนแต่เป็นความจริงทั้งสิ้นใช่หรือไม่ เพื่อนๆอย่าลืมช่วยกันคิดวิเคราะห์แยกแยะ ช่วยกันแสดงความคิดเห็นในมุมมองของเพื่อนๆ แล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราในการนำเสนอข่าวด้วยจ้า หลังจากที่เมื่อเดือนมิถุนายนมีข่าวไม่ค่อยจะสู้ดีของคุณอ้นออกมา จากทางคุณแอนดรู ก็นับได้ว่าเป็นแหล่งข่าวที่มีความน่าเชื่อถือ เพราะว่าในหลายๆข่าวอย่างเช่นข่าวขององค์พา ก็มีคนออกมายืนยันว่าจริง คุณแอนดรูเป็นคนเปิดเผยคนแรกๆเลยด้วยซ้ำ จากวันนั้นจนกระทั่งถึงวันนี้ก็เป็นระยะเวลาสามปีก็น่าจะเป็นคำตอบที่ชัดเจนแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นกับองค์พา ดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูข่าวของคุณอ้น ในช่วงเดือนมิถุนายน ทางคุณแอนดรูก็ได้ปล่อยข่าวออกมา จนสุดท้ายสิ่งที่ทำให้หลายๆคนตกใจก็คือมีข่าวว่าคุณอ้นนั้นไปบุกวังอัมพร ต้องการเข้าเฝ้าทูลกระหม่อมพ่อ อาจจะเป็นด้วยข่าวอะไรต่างๆที่ออกมา อาจจะทำให้คุณอ้นมีความรู้สึกว่าเราจะรอต่อไปไม่ได้ละ เพราะที่ผ่านมาก็คิดว่าเราก็ทำงานของเราไป เดี๋ยวทางทูลกระหม่อมพ่อเห็นความดีความงาม ก็คงจะเรียกเพื่อที่จะกลับคืนสู่ฐานันดรศักดิ์ แต่จนแล้วจนรอดมันก็ค่อนข้างเงียบเนาะ สุดท้ายแล้วก็มีข่าวออกมาว่าไปบุกวังอัมพร ทำให้ถูกเจ้าหน้าที่นั้นควบคุมตัวไว้และหลังจากนั้นก็ปล่อยออกมา คุณอ้นก็ยังทำใจดีสู้เสือ มีการออกมาพูดคุยกับประชาชนเพื่อที่จะบอกว่ายังคงบวชอยู่ยังคงครองผ้าเหลือง เพียงแต่ว่าโดนแมวทำร้าย โดนมารทำร้ายพระ แต่หลังจากนั้นทางคุณแอนดรูก็ปล่อยข่าวออกมาว่า คุณอ้นนั้นกำลังจะถูกจับสึกแล้วก็เนรเทศออกไปโดยมีเจ้าหน้าที่นั้นควบคุมตัวจากประเทศไทยไปถึงที่อเมริกาเลยด้วยซ้ำไปส่งกับเจ้าหน้าที่ให้มีการควบคุมตัวไว้ก็คือไม่ต้องกลับมาที่ประเทศไทยอีกแล้ว คุณอ้นก็ใจดีสู้เสือออกมาชี้แจงอีกครั้งหนึ่ง ครั้งสุดท้ายในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน บอกว่ามีแต่ความปิติตื้นตันใจครับ นอกจากหลวงพ่อสมชายแล้วต้องกราบขอบคุณหลวงพี่โต้ง หลวงพี่ฟลุก แล้วก็พระเฮงด้วย ซึ่งมันก็น่าแปลกอยู่ ก่อนหน้านั้นไม่นานเพิ่งจะออกมาบอกเลยว่ายังไม่มีฤกษ์สึก ยังรู้สึกสนุกแล้วก็เรียนรู้ในการใช้ชีวิตในวัด แล้วก็อยากที่จะบวชเรียนต่อไปยังไม่ได้มีกำหนดการว่าจะสึกเมื่อไหร่ แต่ ให้หลังไม่กี่วันหลังจากที่คุณแอนดรูได้ปล่อยข่าวในเรื่องของการจับสึกเนรเทศ ทิดอ้นก็ออกมาใจดีสู้เสือ ออกมาชี้แจงว่าเพิ่งจะสึก แล้วหลังจากนั้นก็หายไปเลย ทั้งที่ในคลิปสุดท้ายได้บอกเอาไว้ว่าเดี๋ยวก็คงจะได้มาเล่าสู่กันฟังว่าในช่วงที่บวชเรียนอยู่นั้นได้อะไรไปบ้าง รู้สึกอย่างไรเดี๋ยวก็จะมาถ่ายทอดให้กับประชาชนได้ฟัง แต่ก็หายไปเลยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน กลับมาอีกครั้งหนึ่งก็คือเดือนหนึ่งนะคะเดือนเศษๆออกมาอีกครั้งหนึ่งในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม เพื่อที่จะถวายพระพรเสด็จพ่อ โพสต์เอาไว้นะคะ ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมกราบถวายพระพร ขอให้ทูลกระหม่อมพ่อจงทรงพระเจริญ สุขสันต์วันเกิดครับ คุณพ่อที่รัก นี่ก็คือความในใจของคุณอ้นที่ต้องการจะบอก แล้วก็ต้องการจะสื่อด้วยถึงสายสัมพันธ์ความเป็นลูกชายของพระมหากษัตริย์ เพราะว่ารูปที่นำมาประกอบนั้นก็เป็นรูปในวัยเยาว์ เป็นการสื่อให้เห็นถึงความสัมพันธ์ของพ่อลูก ว่านี่คือลูกชายของพระมหากษัตริย์ ดังนั้นถ้าจะมองให้ดีก็เหมือนกับว่าคุณอ้นก็ยังคงปฏิบัติเหมือนเช่นเคย ยังคงมีสายสัมพันธ์กับทางราชวงศ์จักรี ซึ่งตรงนี้ก็อาจจะทำให้ทางเบื้องบนทางวังอาจจะไม่ค่อยชอบหรือเปล่า ในขณะที่มีความแตกต่างกันตรงที่หมออ่องนั้นเลือกที่จะทำตัวอย่างสามัญชน แม้กระทั่งการถวายพระพรก็ถวายในลักษณะของประชาชนขึ้นสู่เบื้องบน ภาพที่นำมาประกอบก็เป็นภาพของในหลวงรัชกาลที่สิบ เป็นภาพของกษัตริย์ แล้วอีกภาพหนึ่งก็เป็นภาพของข้าราชบริพาร นำแจกันดอกไม้สิ่งของพระราชทานไปมอบให้กับทหารที่โรงพยาบาล วัตถุประสงค์ไม่ได้ต้องการที่จะสื่อถึงความเป็นลูกชายของพระมหากษัตริย์แต่อย่างใด เนื่องในสุภวาระมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระพรชัยมงคล ขอพระองค์ทรงมีพระพลานามัยแข็งแรง พระชนมพรรษายิ่งยืนนาน ทรงเป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทยตลอดไป ข้าพระพุทธเจ้าซาบซึ้งในน้ำพระทัย และพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงแสดงความห่วงใยประสบนิกร และทหารที่ได้รับผลกระทบจากการปะทะบริเวณชายแดน ทรงพระราชทานความช่วยเหลือต่างๆจำนวนมาก และทรงรับไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์ อีกทั้งยังทรงโปรดเกล้าให้งดจัดงานพระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา ด้วยทรงคิดถึงความรู้สึกของปวงชนต่อสถานการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นตามแนวชายแดน ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายแพทย์จักรีวัชร เห็นไหมคะว่าแม้แต่นามสกุลก็ไม่ได้เอ่ย อาจจะเป็นไปตามคำเตือนหรือว่าเป็นไปตามคำสั่งหรือเปล่าว่า ให้อยู่อย่างสามัญชน ให้เป็นประชาชนธรรมดาอย่าได้มาเอ่ยถึงความสัมพันธ์พ่อลูก อันนี้ก็อยากให้เพื่อนๆร่วมกันแสดงความคิดเห็นในประเด็นนี้ หลังจากนั้นนะคุณอ้นก็ได้เงียบหายไป แต่กลับมาเมื่อวันที่สองสิงหาคม โดยมีการโพสต์บทเพลงเก่า ซึ่งเป็นเพลงสากล นั่นก็คือเป็นเพลงเก่าของคุณแฟรงค์ซิเนตา ศิลปินระดับโลกเลยทีเดียวที่ล่วงลับไปแล้ว สิ่งที่คุณอ้นต้องการที่จะสื่อผ่านทางบทเพลง มันมีความหมายอย่างไร มันมีความลึกซึ้งมากน้อยแค่ไหน เพื่อนๆมารับฟังกัน บทเพลงที่คุณอ้นได้โพสต์นะ ก็คือเป็นลิงก์เพลงเนี่ยแหละให้เข้าไปฟัง แต่เราก็ไปสรรหาการแปลเนื้อเพลงของทางเพจ Music Match มาให้เพื่อนๆได้รับฟังกัน ทางเพจเขาอาจจะแปล ตรงทื่อไปสักนิดนึง แต่คิดว่าเพื่อนๆน่าจะสามารถเข้าใจความหมายได้ดี บทเพลงนะคะ เขาจั่วไว้เลยว่าเนี่ยแหละคือชีวิต ชีวิตคนเราชีวิตมนุษย์เนี่ยมันย่อมมีขึ้นมีลง ขึ้นไปสูงสุดแล้วก็ลงมาต่ำสุดได้เช่นเดียวกัน นั่นแหละชีวิต นั่นแหละชีวิต นั่นคือสิ่งที่ทุกคนพูดกัน คุณอยู่สูงสุดในเดือนเมษายน ตกลงต่ำสุดในเดือนพฤษภาคม แต่ผมรู้ว่าผมก็จะปรับมัน เมื่อผมกลับมาอยู่ด้านบน กลับมาอยู่ด้านบนในเดือนมิถุนายน ผมบอกว่านั่นแหละชีวิต นั่นแหละชีวิต และมันก็ดูตลกดี บางคนชอบที่จะเหยียบย่ำความฝันของคนอื่น แต่ฉันไม่ยอม ไม่ยอมให้คนนั้นกดฉันลง เพราะโลกใบนี้ก็ยังคงหมุนต่อไป ผมเคยเป็นหุ่นเชิด เคยเป็นคนจน โจรสลัด หรือแม้กระทั่งกวี เป็นเบี้ย แล้วก็เป็นราชา ผมเคยขึ้น แล้วก็ลง เข้า แล้วก็ออก และผมก็รู้อยู่สิ่งหนึ่ง ทุกครั้งที่ฉันพบตัวเอง นอนราบอยู่บนพื้น ผมจะลุกขึ้นและกลับเข้าสู่การแข่งขัน นั่นแหละชีวิต นั่นแหละชีวิต ผมบอกคุณเลย ผมหลีกเลี่ยงไม่ได้ ผมเคยคิดที่จะเลิก แต่หัวใจของผมไม่ยอมรับ และถ้าผมคิดว่ามันไม่คุ้มค่าที่จะลองอีกสักครั้งหนึ่ง ผมจะกระโดดขึ้นนกยักษ์และบินออกไป ผมเคยเป็นหุ่นเชิด คนจน โจรสลัด กวี เป็นเบี้ย และเป็นราชา ผมเคยขึ้นไปสูงสุดแล้วก็ตกลงมา เข้าแล้วก็ออก แต่ผมรู้อยู่สิ่งหนึ่ง ทุกครั้งที่ผมพบว่าตัวเองนั้นนอนราบอยู่บนพื้น ผมก็แค่ลุกขึ้นแล้วก็เดินกลับเข้าไปสู่การแข่งขัน นั่นแหละชีวิต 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 และผมก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ หลายครั้งที่ผมคิดจะเลิก แต่หัวใจของผมไม่ยอมรับ แต่ถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นภายในเดือนกรกฎาคมนี้ ผมจะม้วนตัวเองในลูกบอลใหญ่และตุย อันนี้ก็แปลตรงตัวเกินไป ทีนี้ไปดูที่อีกเพจหนึ่งนะคะ ในเพจของคนต้นคิดบอกว่า เพลงนี้ของแฟรงค์ซิเนตาผู้ล่วงลับ ฟังเมื่อไหร่ก็เพราะแล้วก็ได้ความหมายของชีวิตดีๆ เนื้อเพลงนั้นบรรยายถึงความไม่แน่นอน ซึ่งจริงๆแล้วชีวิตอาจจะไม่เคยมีความแน่นอนเลยก็ได้ เพียงแต่เรานั้นมองข้ามมันไป ความผันผวนของชีวิตอาจจะเกิดขึ้นได้ในทุกวินาทีที่เรามีลมหายใจ เนื้อเพลงบางช่วงบางตอนเขาว่าไว้แบบนี้ ชีวิตที่แท้อย่างที่ทุกคนว่ากัน คุณอาจจะพุ่งแรงในเดือนเมษายน แต่พฤษภาคุณก็ร่วงไม่เป็นท่า แต่ผมก็จะเปลี่ยนสิ่งเหล่านี้ ผมจะกลับมาอย่างยิ่งใหญ่ในเดือนมิถุนายน เพลงนี้สะท้อนถึงความเป็นจริงที่เที่ยงแท้ของชีวิต ความไม่แน่นอน ชีวิตนั้นมีขึ้น มีลง มีความเหลื่อมล้ำ โชคชะตามันก็มีอยู่จริง อยากจะปลอบประโลมผู้ที่โชคร้าย ที่ต้องพ่ายแพ้ให้กับชีวิต หรือคิดว่าตัวเองนั้นโดนสังคมรังแกมาโดยตลอด สุดท้ายแล้วหากเลือกที่จะอยู่ คุณก็ต้องเข้าใจมัน อยู่อย่างมีความคิดทางด้านบวกๆเข้าไว้ ไม่อย่างนั้นก็คงจะไปต่อไม่ไหว คงต้องให้กำลังใจตัวเอง ปลุกเร้าให้ตัวเองนั้นกลับมาสู้ เพราะว่าทุกปัญหามันก็ต้องมีทางแก้ และทุกวิกฤตก็มักจะมีโอกาสซ่อนอยู่เสมอ ดังนั้นเพื่อนๆคิดว่าคุณอ้นต้องการจะบอกอะไรกับประชาชนคนไทย ต้องการที่จะยอมรับ ต้องการที่จะให้ทุกคนได้ทราบว่าชีวิตตอนนี้ของคุณอ้นที่ผ่านมา รวมทั้งที่มีข่าวลือ หรือแม้กระทั่งการปล่อยข่าวของคุณแอนดรูออกมานั้น นับว่าเป็นเรื่องจริงทั้งหมด นี่คือสิ่งที่คุณอ้นกำลังแบกรับ โชคชะตานั้นเล่นตลกเสียเหลือเกิน มีทั้งขึ้นไปสูงสุด ได้เป็นราชา แล้วก็ร่วงลงไปต่ำสุด ถูกเนรเทศออกไปจากประเทศไทย เพื่อนๆคิดว่าในความหมายของเพลงที่คุณอ้นนั้นไม่ยอมรับในชะตากรรม ไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา จะลุกขึ้นสู้อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็จะเดินทางกลับมาในประเทศไทยจริงหรือไม่ เพื่อนๆคิดว่าในอนาคตคุณอ้นจะสามารถเดินทางกลับมาในประเทศไทยได้หรือเปล่า เพราะจากครั้งล่าสุดทางคุณอ้วน ทางคุณอิน ทางคุณยุวธิดา คุณอนันต์รอดสำคัญก็ได้ถูกสกัดไม่ว่าจะทางสุวรรณภูมิ หรือว่าทางชายแดนภาคใต้ ดังนั้นอยากให้เพื่อนๆร่วมกันคิดวิเคราะห์แยกแยะ ช่วยกันตัดสินทีว่าในอนาคต ถ้าตระกูลวิวัชรวงศ์จะเดินทางเข้ามา หรือแม้กระทั่งคุณอ้นจะสามารถเดินทางเข้ามาเหยียบแผ่นดินไทยอีกครั้งหนึ่งได้หรือไม่ หรือว่าจะถูกตัดขาดไปเลย ในขณะที่ทางหมออ่องน่าจะดูมีความหวังมากที่สุด เพราะอยู่อย่างสามัญชน ไม่พยายามที่จะเชื่อมโยงว่ามีความสัมพันธ์กับราชวงศ์จักรี หรือความพยายามในการรื้อฟื้นถึงสายสัมพันธ์ความเป็นพ่อลูกของพระมหากษัตริย์ไทย ดูจากรูปก็รู้สึกหดหู่นะคะ ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ทุกคนยังมีความหวัง ความหวังก็ยังเต็มเปี่ยมว่าจะได้กลับมาอยู่ในแผ่นดินไทย อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูก แต่กลับกลายเป็นว่าสองปีให้หลังครอบครัวต้องแตกหัก ต้องสะบั้นกันไปคนละทาง อันนี้หมายถึงว่าในกรณีสี่พี่น้อง สามคนก็ไปอยู่ที่อเมริกา ส่วนคุณอ่องนั้นก็เลือกที่จะแยกครอบครัวออกมา ดังนั้นเพื่อนๆได้รับฟังข่าวสารแล้ว อย่าลืมช่วยกันแสดงความคิดเห็นในทุกประเด็น แล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราในการนำเสนอข่าวด้วยจ้า ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ